ประเทศไทยทั้งประเทศเหมือนหยุดหายใจพร้อมกันเมื่อเสียงนกหวีดเริ่มต้นการแข่งขันนัดสำคัญที่ทุกคนรอคอย เพราะนี่ไม่ใช่แค่เกมวอลเลย์บอลธรรมดา แต่มันคือเกมแห่งศักดิ์ศรีความแค้นเก่าความกดดันและความคาดหวังมหาศาลที่ถูกวางไว้บนไหล่ของโมเมศศิภาพร นักตบดาวรุ่งที่กำลังถูกพูดถึงทั้งเอเชียหลังโชว์ผลงานระดับซูเปอร์สตาร์ชนิดถูกจับตาทุกวินาทีที่ลงสนาม การกลับมาพบกันอีกครั้งกับสโมสร พ่อใหญ่ IBK ทำให้แฟนลูกยางไทยและเกาหลีต่างจับตามองอย่างหนัก เพราะสิ่งที่หลายคนลุ้นคือโมเมจะสามารถรักษาฟอร์มเทพต่อเนื่องได้หรือไม่ และคู่แข่งที่เคยเป็นปัญหาให้ทีมเธอ ต้องการล้างอายมากเพียงใดแต่เมื่อเกมเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนถูกโมเมเขียนสคริปต์ไว้ล่วงหน้า ทุกจังหวะทุกแรงกระโดดทุกลูกสวมหัวของเธอมีพลังรุนแรงพร้อมความมั่นใจเกินอายุ ส่งผลให้สนามทั้งสนามแทบระเบิดเมื่อเธอพาทีมเดินหน้าทุบ 8 นัดรวดอย่างเหนือชั้นก่อนจะย้ำแค้นถล่ม IBK ไปแบบขาดลอย 3-0 เซตแบบไม่ให้โอกาสลุกขึ้นสู้แม้แต่นิดเดียว คนดูทั้งฮอลเกาหลีถึงกับเงียบงันก่อนต่อด้วยเสียงอื้อฮือแบบไม่เชื่อสายตา เพราะโมเมในวันนี้เก่งกว่าทุกนัดที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัด เธอกระโดดเสิร์ฟใส่ทีมคู่แข่งชนิดที่ยากจะรับ บอลยาวบอลสั้นบอลหนักไม่มีอะไรที่เธอทำไม่ได้ลูกตบของเธอมุมเฉียบจนกองเชียร์เจ้าถิ่นบางคนถึงกับยกมือทาบอกเหมือนโดนลูกบอลซัดใส่เอง ความมั่นใจในสนามของเธอมีพลังราวกับแสงสปอตไลท์ที่ส่องไปทั่วฮอลล์แม้จะอายุยังน้อยแต่การตัดสินใจแบบผู้เล่นระดับโลกคือสิ่งที่ทุกคนยอมรับอย่างเต็มปากว่า นี่คือหางเสือใหม่ของวอลเลย์บอลเอเชีย ตลอดทั้งเกมโมเมเกือบไม่มีจังหวะผิดพลาดเลย การประสานงานกับเซตเตอร์เป็นไปอย่างลื่นไหลจนนักวิเคราะห์เกาหลีต้องเอ่ยปากว่า ทีมของเธอเหมือนกำลังเล่นด้วยระบบ AI ที่ถูกโปรแกรมมาอย่างแม่นยำ perfect เธอกระโดดขึ้นสูงราวกับไร้น้ำหนัก ตบทีไรเสียงดังสะท้อนทั่วฮอลล์ทุกครั้ง บอลพุ่งลงพื้นอย่างรุนแรงจนคู่แข่งทำได้แค่ยืนมองอย่างอึ้ง เพราะถึงแม้จะบล็อกกันเป็นกำแพง 2-3 ชั้นแต่ก็หยุดเธอไม่ได้เลยสักครั้งเดียว ที่ทำให้คนดูอึ้งยิ่งกว่า คือการย้ำแค้น IBK แบบเหนือระดับเพราะคู่แข่งทีมนี้เคยเป็นทีมที่เล่นงานทีมของเธอไว้หลายครั้งในอดีต แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเดิมอีกต่อไป ทีมของโมเมกลับลงสนามด้วยความนิ่งและมั่นใจ ไม่หลงจังหวะไม่สั่นไหวและไม่เปิดช่องให้โดนแก้มือแม้แต่นิดเดียว การเดินเกมอย่างเฉียบคมทำให้ทั้ง 3 เซตกลายเป็นเกมที่ฝ่ายตรงข้ามแทบไม่สามารถประคองตัวกลับมาได้เลย ทุกอย่างจบลงตั้งแต่ก่อนเซต 2 จะครบครึ่งเกมด้วยซ้ำ และแม้ว่าทัพ IBK จะพยายามใช้ประสบการณ์ความเก๋าและแท็กติกที่หลากหลายแต่ก็ถูกสยบด้วยพลังของโมเมและทีมที่กำลังฟอร์มดีต่อเนื่องแบบยากหยุด หลังจากเกมจบลงโลกโซเชียลในเกาหลีแทบแตกเพราะคอมเมนต์ถล่มเข้ามารัวๆแบบไม่หยุดหลายคนยอมรับตรงกันว่าพวกเขาช็อกกับฟอร์มของโมเมอย่างมาก บางคอมเมนต์ถึงกับเขียนว่านี่มันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานี่มันปีศาจวอลเลย์บอล ขณะที่บางความคิดเห็นบอกว่า สาวไทยเก่งมากน่ารักมาก และนอบน้อมเวลาให้สัมภาษณ์นี่แหละเหตุผลที่เกาหลีรักพวกเธอ บางคนยังบอกอีกว่า ชอบความมั่นใจของโมเม เธอเล่นอย่างมืออาชีพแต่เวลาอยู่นอกสนามกลับดูสดใสร่าเริง เป็นความน่ารักที่หาไม่ได้ง่ายๆจากผู้เล่นต่างชาติ คอมเมนต์จากแฟนเกาหลีจำนวนมากสะท้อนให้เห็นว่า โมเมไม่ใช่แค่ผู้เล่นที่เก่งในสนาม แต่ยังสามารถชนะใจผู้ชมด้วยบุคลิกเรียบง่าย และเป็นกันเองของเธอ ทุกครั้งหลังจบเกมเธอมักจะส่งยิ้ม ทักทายแฟนคลับและลงรูปขอบคุณแฟนๆอยู่เสมอสิ่งนี้ทำให้คนเกาหลีรู้สึกประทับใจอย่างลึกซึ้ง และยิ่งทำให้เธอได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว บางเพจวอลเลย์บอลเกาหลีโพสต์รูปเธอพร้อมแคปชั่นว่า เจ้าหญิงลูกยางคนใหม่กำลังขึ้นครองบัลลังก์จนชาวเน็ตแห่เข้ามากดไลค์เป็นแสนในไม่กี่ชั่วโมง สิ่งที่ทำให้ผลงานครั้งนี้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกคือ นี่คือชัยชนะนัดที่ 8 ติดต่อกันของโมเมและทีมซึ่งเป็นสถิติที่ไม่ใช่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ ในลีกที่มีการแข่งขันดุเดือดแบบลีกเกาหลี ผู้เล่นระดับท็อปจากหลายประเทศรวมตัวกันในที่เดียว แต่การที่เธอสามารถพาทีมเดินหน้าชนะต่อเนื่อง และยังโชว์ฟอร์มเด่นในทุกนัดทำให้ชื่อของเธอถูกยกขึ้นไปเทียบระดับผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ของโลก หลายสื่อเริ่มเขียนข่าวว่าโมเมอาจเป็นหนึ่งในผู้เล่นต่างชาติที่ดีที่สุดในรอบหลายปีของลีกเกาหลี และมีศักยภาพสูงพอจะไปเล่นในลีกยุโรปชั้นนำได้ในอนาคต ช่วงต้นเกมของนัดนี้ความกดดันตกอยู่ที่ทีมของเธอพอสมควร เพราะ IBK ดูเหมือนเตรียมการมาดียืนบล็อกพร้อมรับมือการรุกของโมเมแบบจัดเต็ม แต่เมื่อเกมจริงเริ่มมีเพียงเซตแรกเท่านั้นที่ยังสูสีกันเล็กน้อย หลังจากนั้นทุกอย่างกลายเป็นพื้นที่ของโมเมและเพื่อนร่วมทีมอย่างแท้จริง เธออ่านเกมเร็วขึ้นรับมือได้ทุกจังหวะ แถมยังเปลี่ยนสไตล์การโจมตีหลายรูปแบบไม่ให้คู่แข่งจับจังหวะได้ ทั้งเล่นลูกทัชบล็อกเล่นลูกข้ามบล็อกรวมไปถึงการยิงยัดใส่ตรงๆแบบไม่เกรงใจใครทำเอากองหลังของ IBK ต้องถอยหลังตั้งหลักหลายครั้ง ยิ่งไปกว่านั้นวินัยในการเล่นของทีมโมเมจัดว่าเด็ดขาดมาก การตั้งรับเหนียวแน่นการยืนตำแหน่งสมบูรณ์และการแก้บอลสองแบบแม่นยำคือจุดเด่นที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่มีโอกาสสร้างเกมของตัวเองขึ้นมาเลย เมื่อทีมคุมจังหวะเกมได้ตั้งแต่ต้นจนจบแบบนี้ ชัยชนะ 3-0 จึงเป็นภาพที่ออกมาชัดเจนราวกับคาดเดาได้ตั้งแต่ก่อนเริ่มเกม แต่ความจริงคือมันถูกสร้างขึ้นจากการฝึกหนัก การวางแท็กติกเฉียบคมและความมั่นใจแบบนักรบในสนามที่ทีมไทยทั่วประเทศภาคภูมิใจ หลังจบเกมนักวิเคราะห์เกาหลีหลายรายลงคลิปเจาะฟอร์มโมเมแบบละเอียด บางช่องถึงกับทำวิดีโอชื่อว่าทำไมทุกทีมถึงแพ้โมเม 8 นัดรวดโหดเกินไปแล้ว พร้อมชี้ว่าจุดที่ทำให้เธอเหนือกว่าผู้เล่นวัยเดียวกันคือความสามารถในการอ่านลายบล็อก และการปรับความแรงลูกตบในเสี้ยววินาที ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้เล่นชั้นนำของโลกเท่านั้นที่ทำได้ ความยืดหยุ่นที่เปลี่ยนจากลูกหนักเป็นลูกฉลาดในระหว่างลอยตัวทำให้นักบล็อกคู่แข่งเหมือนถูกหลอกอยู่ตลอดเวลา นอกจากความแข็งแกร่งแล้วความน่ารักและท่าทางเป็นธรรมชาติของโมเมก็คืออีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เธอกลายเป็นที่รักของแฟนเกาหลี บางภาพที่เธอเผลอยิ้มหรือหัวเราะเบาๆระหว่างเกมถูกแฟนๆตัดมาแชร์จนเป็นไวรัลในเว็บของเกาหลี เช่นพวก DC Insight Naver ดาอึมหลายโพสต์มีคอมเมนต์กว่า 5,000 ข้อความที่พูดถึงทั้งความเก่งและความน่ารักของเธอแบบล้นหลาม ในไทยเองก็เช่นกันโลกออนไลน์เดือดไม่แพ้กันแฟนๆแห่แชร์ไฮไลท์ลูกตบหนักๆของเธอพร้อมข้อความเชียร์แบบสุดเสียง บางคนบอกว่า ภูมิใจแทนพ่อแม่มากเด็กไทยขึ้นไปยืนระดับท็อปในดินแดนลูกยางได้แบบนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ขณะที่บางคอมเมนต์บอกว่า นี่แค่ต้นฤดูกาลเองถ้าโมเมจูนกับทีมได้มากกว่านี้ น่าจะมีสิทธิ์ลุ้น MVP แบบไม่ต้องสงสัยเลย การที่เธอกลายเป็นตัวแทนความภูมิใจของแฟนบอลไทย ถือเป็นเรื่องที่หลายคนเห็นตรงกัน เพราะในช่วงหลังวงการวอลเลย์บอลไทยต้องการดาวรุ่งข้ามรุ่นเพื่อส่งต่อความยิ่งใหญ่ของยุคเจ็ดเซียน และการที่โมเมสามารถขึ้นมายืนในจุดที่ทุกคนเห็นศักยภาพของเธอชัดเจนแบบนี้ทำให้คนไทยเชื่อว่าเธอจะเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่สร้างชื่อให้ทีมชาติในทัวร์นาเมนต์ระดับโลกในอนาคต อีกหนึ่งโมเมนต์ที่ทำให้แฟนเกาหลียิ่งหลงรักคือ หลังจบเกมโมเมยื่นมือไปจับมือและกอดปลอบผู้เล่น IBK ที่ร้องไห้ด้วยความเสียดายหลังพ่ายแพ้แบบขาดลอย ท่าทางอบอุ่นและอ่อนโยนของเธอถูกจับภาพไว้และแชร์ไปทั่วโซเชียล หลายคนบอกว่า นี่คือผู้เล่นที่เก่งและมีน้ำใจที่สุดคนหนึ่งที่เคยเห็น ความเป็นมืออาชีพของเธอทั้งในสนามและนอกสนามทำให้ภาพลักษณ์ของเธอดูสมบูรณ์แบบอย่างไม่น่าเชื่อ ชัยชนะ 8 นัดรวดครั้งนี้ไม่ใช่เพียงตัวเลขทางสถิติ แต่เป็นบทพิสูจน์ขององค์การพัฒนาที่ไม่มีวันหยุดยั้ง โมเมไม่ได้ดังเพราะกระแสแต่เธอดังเพราะผลงานจริงทั้งความทุ่มเทแรงปรารถนาในการชนะและความรักในกีฬาเดียวที่เธอตั้งใจมอบทุกลมหายใจให้กับมัน การเดินหน้าต่อไปของเธอจะกลายเป็นเรื่องที่ทั้งแฟนไทยและแฟนเกาหลีต่างเฝ้าติดตาม เพราะไม่มีใครรู้ว่าเพดานของเธออยู่ตรงไหน หรือบางทีเธออาจจะไม่มีเพดานเลยก็ได้ หลังจากนี้เส้นทางของโมเมยังอีกยาวไกล แต่หากเธอยังคงรักษามาตรฐานแบบนี้ต่อไป ไม่มีอะไรหยุดเธอจากการขึ้นเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในเอเชีย รวมถึงมีโอกาสก้าวไปสู่ระดับโลกได้อย่างแท้จริง และชัยชนะที่ย้ำแค้น IBK แบบขาดลอย 3-0 ในวันนี้จะถูกบันทึกเป็นหนึ่งในเกมประวัติศาสตร์ที่ทำให้โลกเห็นชัดว่า นี่แหละพลังของสาวไทย โมเมและทีมกำลังเดินหน้าอย่างแข็งแกร่ง และเสียงเชียร์จากแฟนๆทั้งในไทยและเกาหลีก็ยิ่งทำให้ทุกก้าวของเธอเต็มไปด้วยพลัง บทสรุปหลังเกมนี้จึงไม่ใช่เพียงคำว่า ชนะ แต่เป็นการประกาศให้โลกเห็นอย่างเต็มภาคภูมิว่า ดาวรุ่งจากไทยคนนี้ไม่ได้มาเล่นๆแต่เทมาพร้อมภารกิจพิสูจน์ว่าความตั้งใจ ความมุ่งมั่นและหัวใจของนักสู้สามารถพาเธอทะยานไปไกลเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดได้จริงๆ